สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Mimo บีมแล้วนะคะ วันนี้นะคะ beam จะมารีวิวสิ่งสิ่งหนึ่งนะคะ ที่วันนี้ไปเดินห้างกับเพื่อนมานะคะ จริงๆ beam ก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปซื้อ แต่ว่าด้วยความที่แบบเราเคยเห็นเขานะคะ ผ่านใน ไอ จี นะคะ อันนี้เขาเป็นขนมคลีนก็ว่าได้นะคะ เป็นแบบสไตล์แบบส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกช็อกโกแลต แล้วก็จะมีเค้กช็อกโกแลตที่แบบเป็นเค้กแบบพุดดิ้งอะไรเงี้ย แต่ว่า beam ไม่ค่อยชอบทานพุดดิ้งนะคะ แล้วก็ข้างหน้าก็จะ โปะด้วยปุ โปะด้วย โมจิใช่ปะ โมจินะคะ ก็อยากทานมากแต่ว่ามันเป็นพุดดิ้งนะคะ ก็เลยอยากก็เลย <laughs> อะไรเนี่ย ก็เลยซื้อสิ่งที่รองลงมานะคะ ก็คือ บอกเลยเนาะ นี่ค่ะคือแบรนด์ Skinnylicious นะคะ น่าจะอ่านถูกนะคะ เพราะว่า น่าจะถูกแหละ นี่ อันนี้เนี่ยเป็นโมจิไบต์นะคะ เขาเขียนว่า Sugar Free แล้วก็โมจิไบต์นะคะ เนื่องจากว่า beam ก็กำลังลดน้ำหนักอยู่นะคะ แล้ว คือตอนนี้กำลังกลับมาแบบลดน้ำหนัก เพราะว่าที่ใช้คำว่ากลับมา เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็กลับมาควบคุมอาหารเหมือนเดิมแล้ว แล้วก็ ก็เลยอยากจะลองสิ่งนี้นะคะ แล้วก็เห็นผ่านหูผ่านตามมา บวกกับเพื่อนแบบป้ายยาหนักมากว่า เฮ้ย beam ลองดิต้องลองนะอะไรอย่างเงี้ย พอถามว่าลองหรือยังเพื่อนยังไม่ลอง แต่ว่าเราก็มาลองกันเลยดีกว่านะคะ beam ไม่รู้ว่าเขามีไม้จิ้มให้หรือเปล่า ซึ่ง beam คิดว่าไม่น่ามีนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า beam เป็นคนที่มีส้อมนะคะ อยู่ในห้องของ beam ค่ะ เป็นส้อมไม้แบบนี้ชอบมากนะคะ ไปขโมยอีเกียมา เรามาเริ่มกันเลย เดี๋ยวเรามาอ่านข้างหน้าก่อน เขาบอกว่าโมจิไฟเบอร์สูงสูตรไร้น้ำตาลนะคะ เขาบอกว่า หก กรัมไฟเบอร์นะคะ เป็นวีแกน แล้วก็เป็นเอ่อ dairy free แล้วก็ gluten free นะคะ อ่านว่า dairy หรือเปล่า dairy นะคะ โอเค โมจิไฟเบอร์สูงสูตรไร้น้ำตาล นี่ที่ beam ซื้อมานะคะ ราคา แปดสิบเก้า บาทนะคะ วันนี้ที่ beam ซื้อเนี่ยคือวันที่ สิบสาม นะคะ เดือนมกราคมกุมภามีนานะคะ สิบสาม มีนา หมดอายุประมาณวันที่ สิบห้า นะคะ expire วันที่ สิบห้า เดือนสาม อยู่ได้แค่สองวันนะคะ ใช่ไหมอ่ะ ใช่สิ อยู่ได้แค่สองวันนะคะ เพราะฉะนั้นเอามาก็อย่าแบบแช่ไว้นานๆแล้วสบายใจนะทุกคน ก็คือรีบทานนะคะ เพราะว่าบิวรู้สึกว่าถ้ากินก่อนอะไรเงี้ยมันน่าจะอร่อยด้วย นี่ นี่หน้าตาเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้างในก็จะเป็นโมโมจินะคะ แล้วก็มีซอสช็อกโกแลตด้านใน เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ น่ากินมาก ทำไมมันถึงเสียงดังขนาดนี้ ว้าว เนี่ยเป็นการกินขนมที่รู้สึกสบายใจนะคะ เดี๋ยวบิวขอถ่ายรูปก่อนนะบ้า แป๊บนึงเดี๋ยวมา โอเค ถ่ายเลยละค่ะ ไม่ได้ถ่าย insert นะคะ ถ่ายลง ไอ จี เดี๋ยวเราจะมาทานกันเลยค่ะทุกคน นี่เขาก็จะมี เวลาแพ็คเขาก็จะมีเป็นแบบสติกเกอร์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถุงเขาก็จะเป็นถุงแบบนี้ชอบมาก น่ารัก เรามาแกะกันเลยค่ะ ช็อกโกแลตหอมมาก โอ้โห ทุกคน Oh my god นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อน ว้าว น่ากินมาก เดี๋ยวขออนุญาต บีมล้างมือแล้วนะคะ เราเอาช็อกโกแลตออกมานะคะ คือ beam เห็นในคลิปเขา dip หรือว่ายังไงนะ ลืมแล้วอะเดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อน อืม ขอชิม texture ของอันนี้ก่อนนะคะ ว่ามันคือซอสหรือว่าอะไร อืม ถือว่า ถือว่าดีอยู่ ดีอยู่ ก็คือโอเค ไม่ได้แบบคาดหวังว่าจะเหมือนช็อกโกแลตอะไรแบบ ขนาดนั้นล้านเปอร์เซ็นต์ที่เป็นช็อกโกแลตปกติเนี่ยก็ เอ่อ ไม่เหมือนนะคะ แต่ว่าเทียบเท่าก็ว่าได้ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ มันไม่ ไม่ได้หวานแบบ หวานแบบ หวานแบบทั่วไปที่กินแล้วอ้วนทั่วไปนะคะ นี่ก็อร่อย เดี๋ยวเรามาจิ้มแล้วก็ชิมกันดีกว่า นี่นะคะ เดี๋ยวนิ่มมากเลยอะ ว้าว ทุลักทุเลมาก เป็นการรีวิวอาหารที่แบบ แล้วก็จิ้มลงไปนะคะอืมขออีกที <laughs> ขออีกทีหนึ่ง คิดไม่ออก อ่ะ ชิม อืม เดี๋ยวเราขอชิมเปล่าๆดูนะคะ วันนี้จะได้รีวิวไหม ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบอกไม่ถูกว่า texture เหมือนอะไร อ่ะ เอาเป็นว่า ขอรีวิววันนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือ ลืม ทุกคนต้องเข้าใจว่าบีเป็นคนที่ไม่เก่งเรื่อง taste อาหารมากๆนะคะ แต่ก็ดันทุรังจะรีวิว เพราะว่าเราบีมกินอะไรอ่ะ ก็จะรสชาติเหมือนกันหมด ราดหน้าที่ไหนก็จะเป็นรสชาติเดียวกัน กระเพาะปลาที่ไหนก็จะเป็นกระเพาะปลารสชาติเดียวกัน แล้วก็ส้มตำที่ไหนก็จะเป็นส้มตำรสชาติเดียวกันอะไรเงี้ย แต่ว่าสมมติว่าเราไปนั่ง <laughs> ขอเล่านิดนึง สมมติว่าเราไปนั่งกินอย่างเงี้ย แม่อาจจะบอกว่าเออร้านนี้เค็ม เรารู้สึกว่าเออก็เหมือนกันทุกๆร้าน ชิมใหม่นะคะอีกรอบนึง ขออภัยด้วยจริงๆ อืม ไม่ขม ไม่หวานเกินไป แล้วก็หวานกำลังพอดีนะคะ แต่ว่า texture เนี่ย ไม่ได้แบบถึงกับนุ่มลิ้นขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าให้ความเป็นช็อกโกแลตได้ดี แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถทดแทนได้เวลาที่แบบเราอยากกิน หรือว่าโหยช็อกโกแลต หรือว่าโหยขนมหวานมากๆเนี่ย ปิมว่าอันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ สำหรับคนที่แบบกำลังลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าแบบอยากจะ cheat day แต่ว่าไม่อยากจะแบบหลุดไปเลยนะคะ ก็กินอันนี้ได้ เยี่ยมค่ะ สำหรับคนที่กำลังลดความอ้วนอยู่ แล้วก็ตัวนี้นะคะ คือความหนึบของเขาเนี่ยเป็นความหนึบในระดับที่ไม่ใช่โมจิที่เรากินกันแบบเป็นโมจิที่เป็นใส่ไส้นึกออกปะแต่ว่ามันจะเป็นความหนึบที่มากกว่านั้นนิดนึงที่มันจะแบบนึบๆแบบหนึบกว่านั้นเลยนะคะ ตัวตัวนึบๆของ texture พูดถึง texture ด้านในมันจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นหนึบๆใช่ไหมคะ เป็นวุ้นหนึบๆ เป็นเหมือนโมจิหนึบๆ แล้วก็เคลือบด้วยผงโกโก้เลยประมาณนั้น เพราะว่าบีมลอง test แล้วว่าตัวด้านนอกเนี่ยมันไม่ได้มีรสชาติที่แบบหวานนะคะ ก็จะเป็นผงโกโก้เลยค่ะ อันนี้ถ้าผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้คือเป็นคอมเมนต์ <laughs> จากผู้ใช้จริงแล้วก็ผู้ทานจริงๆ ถือว่าทดแทนได้นะคะ หวานแบบเล็กน้อยมากๆ อืม ก็เราเป็นระดับที่แบบ อืม คือมัน มันไม่ได้แบบสุด สุดขนาดนั้นน่ะ แต่ว่ากินได้เรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่าอยากกินตลอด แบบอยากกินต่อเรื่อยๆ อะไรเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะอร่อยนะ ถ้าการแบบอยากกินต่อเรื่อยๆ นะ ก็น่าจะอร่อยแหละ อืม ก็อร่อยค่ะ <laughs> ค่ะ ก็ <laughs> หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ก็ไม่รู้วิธีการรีวิวอาหารอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้มีความรู้เรื่องอาหารอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็รีวิวสิ่งที่ตัวเองสัมผัสได้แล้วก็รู้สึกได้นะคะ อย่างที่บอกไปคือบีไม่ได้ไม่มีเทสเรื่องของการทานเท่าไหร่ แต่ว่าอยากรีวิวทั่วๆไปว่า เออ น้องสามารถแทนได้นะคะ ส่วนราคา แปดสิบเก้า บาทเนี่ย บีมก็รู้สึกว่าก็ยังแพงนะ แปดสิบเก้า บาท ก็ต้องคิดนิดนึงว่า อืม จะฉันจะกินอันนี้ แปดสิบเก้า บาทเลยเหรอ อะไรเงี้ย แต่นั่นแหละค่ะ คือเขาทำด้วยความพิถีพิถันนะคะ แล้วก็เคยติดตามใน ไอ จี นะคะ เขาแบบตั้งใจทำมากๆ ปิงก็อาจจะไม่แพงหรอกมั้งสำหรับคนอื่นอะไรเงี้ย แต่ปิงรู้สึกว่า โห ถ้ากินทุกวันก็คือหนักหนาสาหัสเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่ว่านานๆกินทีนะคะ ก็ถือว่าอร่อยค่ะ คำสุดท้ายนะคะ ก่อนลาจากกันไป อืมแต่อันนี้อร่อยมาก อันนี้อร่อยจริง ส่วนตัวนี้ก็จะแบบจืดๆนิดนึง แล้วก็เคลือบด้วยผงโกโก้แค่นั้นแหละ อร่อย มันเหมือนพอมันอยู่ด้วยกันแล้วมันจะดิฟกันพอดี ใช่แล้วค่ะ บ๊ายบาย ลองไปซื้อชิมมาดูนะคะ คือเขามีหลายแบบมากๆค่ะ อันนี้เป็นแค่ ชิมครั้งแรกอันแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ถ้างบประมาณมีนะคะ ก็จะไปเอา อันอื่นแบบอื่นมาลองทานให้ทุกคนได้ดูกันค่ะควันดำอ่ะ